ปทุมธานี นายกอู๋เป็นประธานงานประชุมจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอล CSR Bangkadi CUP ครั้งที่ 2 ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมบุษกรภิรมย์ชั้น สาม อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมือง บางกะดี อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายธวัชชัย อึ้งอัมพรวิไล นายกเทศมนตรีเมืองบางกะดี ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการประชุมจับฉลากแบ่งสาย การแข่งขันฟุตบอล พร้อมกล่าวต้อนรับผู้เข้าประชุม จากนั้นนายสราวุธ อึ้งอัมพรวิไล เลขานายกเทศมนตรีเมืองบางกะดี ประธานกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขัน ได้แจ้งระเบียบการแข่งขันวิธีการจับฉลาก แบ่งสายการแข่งขัน พร้อมกับจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอล ร่วมกับนายธวัชชัย อึ้งอัมพรวิไล นายกเทศมนตรีเมืองบางกะดีในครั้งนี้ การประชุมจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอล CSR BANGKADI CUP ครั้งที่ 2 ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีคณะผู้บริหารสมาชิกเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าสถานการศึกษาในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองบางกะดี สื่อมวลชน เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และตัวแทนผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้ง สิบเก้า ทีม เนื่องจากเทศบาลเมืองบางกะดี ได้จัดการแข่งขันฟุตบอล CSR BANGKADI CUP ครั้งที่ สอง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนและยกระดับมาตรฐานการเล่นฟุตบอลให้สูงขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เยาวชนและประชาชนในเขตเทศบาลเมืองบางกะดี และสถานประกอบการในเขตพื้นที่ มีความตื่นตัวในการออกกำลังกาย โดยใช้กีฬา ฟุตบอลเป็นสื่อ และหาเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด สร้างความสามัคคีในให้แก่คนในชุมชน News24 สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากปทุมธานี